มีแนวคิดของปราชญ์ชาวบ้านนะครับที่ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปลูกข้าวหอมมะลิอินทรีย์เนี่ยแหละแล้วก็เป็นที่ยอมรับของเกษตรกรในจังหวัดอำนาจเจริญด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูแนวคิดนี้พร้อมกันกับคุณพงศิษฐ์วรรณวิจิตรครับ
ข้าวหอมมะลิอินทรีย์ที่ปลูกบนเนื้อที่กว่า ห้าสิบเอ็ด ไร่ บ้านนาเวียง ตำบลนาเวียง อำเภอเสนาคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ ที่เห็นอยู่นี้ เกิดจากความตั้งใจและแนวความคิดของนายวินิตสุภาจันทร์ ซึ่งถือได้ว่าเป็นปราชญ์ชาวบ้านที่ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบสาม ปีแล้ว จนเป็นผู้ผลิตข้าวหอมมะลิอินทรีย์ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในการประกวดข้าวหอมมะลิระดับประเทศในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากกรมการค้าข้าวในการร่วมสมาคมผู้ส่งออกข้าวต่างประเทศ และยังได้รับรางวัลอื่นๆตามมาอีกมากมาย นายวินิตเล่าว่าบ้านนาเวียงชาวบ้านส่วนใหญ่ยึดอาชีพทำนาปลูกข้าวเป็นอาชีพหลัก ซึ่งปลูกทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้า และต้องปลอดสารพิษทั้งหมด เพราะที่ผ่านมาได้พากลุ่มรณรงค์ส่งเสริมให้มีการปลูกข้าวอินทรีย์มาโดยตลอด
ใช้ได้จริงครับ เศรษฐกิจพอเพียง ปัจจุบันผมก็ทำเศรษฐกิจพอเพียง คือมันเป็นการลดต้นทุนในส่วนหนึ่งด้วย คือปุ๋ยเราก็หมักเองทำเอง เพราะว่าเลี้ยงวัว แล้วก็เอามูลวัวมามาทำเป็นปุ๋ยปุ๋ยหมัก แล้วก็ดำรงชีวิตแบบตามพระองค์ท่านบอกนั่นแหละ ปลูก ปลูกกิน เหลือกินก็ขาย เหลือขายก็แบ่งญาติพี่น้องกินด้วย
กล่าวถึงจุดเด่นของชาวบ้านนาเวียง นอกจากจะมีการรวมกลุ่มการปลูกข้าวหอมมะลิอินทรีย์ทั้งหมู่บ้านแล้ว ยังมีหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง ได้เข้ามาอบรม แนะนำความรู้เพิ่มเติมอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ชาวบ้านมีความรู้คู่ภูมิปัญญาเรื่องการปลูกข้าวหอมมะลิอินทรีย์เป็นอย่างดี ข้าวหอมมะลิอินทรีย์ของชาวบ้านนาเวียง ตำบลนาเวียง อำเภอเสนาคนิคม ถ้านำไปหุงแล้ว จะเป็นข้าวที่มีกลิ่นหอม ชวนรับประทาน มีคุณค่าทางโภชนาการของข้าวครบถ้วนจนมีชื่อเสียงโด่งดัง ได้รับรางวัลชนะเลิศประกวดข้าวหอมมะลิของประเทศต่อเนื่องมาตลอดนับสิบปี
ในในประการแรกอยากอยากจะนำเรียนอย่างนี้ว่าข้าวหอมมะลิของอำนาจเจริญของเราเนี่ยได้มีการพัฒนากันมาอย่างยาวนานนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในอดีตเนี่ยส่งเสริมมันมาโดยตลอดนะครับสำหรับ
สำหรับประชาชนที่สนใจอยากบริโภคข้าวหอมมะลิอินทรีย์หรือข้าวปลอดสารพิษจากมือชาวนาโดยตรงของกลุ่มข้าวหอมมะลิอินทรีย์บ้านนาเวียงก็สามารถเข้ามาดูในเว็บไซต์ข้าวหอมมะลิอำนาจเจริญได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รับรองว่าส่งกันทันใจทางไปรษณีย์ถึงมือผู้ซื้อ และนอกจากนี้ยังเป็นการช่วยส่งเสริมให้ชาวนาเปลี่ยนการทำนาสารเคมีมาเป็นการทำนาอินทรีย์มากขึ้น ครับทำให้ผมนึกอยากบริโภคข้าวหอมมะลิอินทรีย์ขึ้นมาในทีนะครับไม่เฉพาะในพื้นที่อำนาจเจริญเท่านั้นครับที่มีการปลูกข้าวหอมมะลิอินทรีย์ในพื้นที่จังหวัดภาคอีสานตอนล่างตอนนี้ก็มีการกลับหันมาปลูกข้าวหอมมะลิกันเพิ่มมากขึ้นนะครับพงษ์วิสิทธิ์อาบสุวรรณถ่ายภาพพงศิษฐ์วรรณวิจิตรรายงาน
เห็นแล้วหิวข้าวไหมคะ <laughs> มาติดตามกันอีกข่าว